และทำไม จะให้ใบอนุญาต ทำไมไม่ทำให้โปร่งใสล่ะ ทำไมไม่เปิดประมูลให้คนที่มันต้องการสู้ราคากันล่ะ ประกาศเลย ว่าเราศึกษาและ เราห่วงเรากังวล เราจะไม่เปิดเยอะ เนื่องจากประเทศไทยกว้างใหญ่ไพศาลกว่าสิงคโปร์สิงคโปร์เป็นเกาะเล็กๆเล็กกว่าภูเก็ตอีก เขาจึงมีที่เดียว เอาละประเทศไทยกว้างใหญ่กว่านั้นเราจะให้มีสัก5ที่ เหนืออีสาน กลางใต้ ตะวันออก5ที่ เมื่อมันมีแค่5ใบอนุญาต เราจะเปิดประมูลเชิญใส่ราคาสู้กันสู้กัน คุณไม่ได้มาทางนี้ไง พอคุณไม่ได้มาทางนี้ เราจึงจับเจตนาของคุณได้ไง คุณต้องการรวบอำนาจการขายใบอนุญาตเปิดบ่อน ที่ถูกห่อหุ้มตบตาด้วยคำว่า Entertainment Complex ไปไว้กับแพทองธารชินวัตรและบริวาร ภายใต้ชื่อ Entertainment Complex ภายใต้อำนาจของกรรมการที่เรียกว่า Super Board ทำไม Super Board จึงมีอำนาจกำหนด ว่าจะเปิดกี่แห่ง จะกำหนดราคาเท่าไหร่ แล้วก็ขาย ทำไมไม่เปิดประมูลให้โปร่งใสใครสนใจสู้ราคากัน ได้ตังมาเอาเข้าคลังเลย เอาเข้า กรมบัญชีกลาง ไม่จ้ะ เงินเอาเข้าสำนักงาน ที่จะตั้งขึ้น ไหนบอกว่าจะเอาเงินเข้าประเทศไง
ก็เป็นมันจะลงโดยอันนี้โดยฝั่งช่องแปดเนี้ย
คุณไม่ได้ทำให้ประเทศมีโอกาสได้เงินสูงสุดผ่านการประมูล คุณรวบอำนาจการขายใบอนุญาต เพราะอะไรล่ะ เพราะพ่อคุณไปขายไว้แล้วใช่ไหม เพราะอาคุณไปขายไว้แล้วใช่ไหม นี่ไงพิรุธของคุณ ความไม่โปร่งใสไม่ตรงไปตรงมาของคุณความกระล่อนปลิ้นปล้อนซิกแซก นี่คือสันดานพ่อค้าที่ทำธุรกิจซิกแซก กูจะเปิดบ่อนทำไงดีวะ อิงพ่อจะเปิดบ่อน มึงว่าทำไงดีอะ โป เปิดบ่อนทำไงดีวะ สันดานพ่อค้าซิกแซก จะเปิดบ่อน คนไทยต้านแน่ งั้นเราเรียกมันว่า man-made destination เศรษฐกิจที่มนุษย์สร้างขึ้น และเราเรียกมันว่า entertainment complex ดีไหม สถานบันเทิงครบวงจร บ่อน คือเป้าหมาย คือหัวใจ ดังนั้นคุณอุ๊งอิ๊งคะ ต้องขออนุญาตจริงๆที่จะเข้าใจว่า คุณพูดตอแหล อยากให้ทุกคนเข้าใจจริงๆเราถูกบิดเบือนในคำพูดว่า Entertainment Complex คือกาสิโน ซึ่งจริงๆแล้วการถูกกฎหมายของกาสิโนคือถูกกฎหมาย Entertainment Complex ไม่ได้แปลว่าประเทศไทยเปิดบ่อนที่ไหนก็ได้และถูกกฎหมายหมด ไม่ใช่ใน A ใน B ใน C ไปเปิดบ่อนคาสิโนได้หมดประเทศเต็มไปด้วยคาสิโนทั้งหมดไม่จริง บิดเบือนค่ะ คนไทยรู้ทันค่ะ ต้องการเปิดคาสิโนค่ะ แต่ซิกแซกสักหน่อยนะคะ มึงยอมเจียดเงินไปเปิดโรงแรมกี่ห้องกูก็ไม่ได้กำหนด สนามกีฬามึงใหญ่แค่ไหนกูก็ไม่ได้กำหนด concert hall ห้องแสดงคอนเสิร์ตใหญ่แค่ไหนกูก็ไม่ได้กำหนด ร้านอาหารกูก็ไม่ได้กำหนด กูพูดกว้างๆแค่ว่าคาสิโนต้องไม่เกิน 10% ของพื้นที่ทั้งหมด แค่นั้น แค่นั้นค่ะ นึกว่าคนไทยโง่ นึกว่าคนไทยเหมือนตัวเอง นึกว่าสติปัญญาของตัวเองคือมาตรฐานของสติปัญญาคนไทยเหรออุ๊งอิ๊ง ไม่ค่ะ คนไทยจำนวนมหาศาลเข้ามหาวิทยาลัยด้วยตัวเอง เรียนจบด้วยตัวเอง สร้างฐานะด้วยมือตัวเองไม่ใช่เงินพ่อเงินแม่ ผ่านประสบการณ์ทั้งถูกและผิด จนรู้ว่าความดีคืออะไรความชั่วคืออะไร และกล้าหาญที่จะพูดตรงไปตรงมา ไม่ต้องสืบสันดานพ่อสันดานแม่ ที่เป็นจอมซิกแซก ไม่ได้ทำให้สวยขึ้นหรอกค่ะ ไม่ได้ทำให้สง่างามขึ้นหรอกค่ะ ไม่ได้ทำให้เป็นคนฉลาดขึ้นมาหรอกค่ะ